ต้นกล้วย
ต้นกล้วย <laughs> ค่ะ
ค่ะ วันนี้เอมี่จะต้นกล้วย
<laughs> อ้าวเอาไปเอาต้นกล้วยไป เอาดิ <laughs> อ่าได้ต้นกล้วยมาเนาะเพราะว่าจะไปปลูกใช่ไหมคะ อ่ะไปปลูกกัน
แม่อยากจะเอาต้นเนี้ยแต่ว่า
อ๋ออยากจะเอา <laughs> อยากจะเอาต้นบลูเบอร์รี่แต่มันไม่มี ก็
มันมีแต่ว่ามันแพง
มันมีแต่ว่า มันแพง <laughs> มันมีแต่ว่ามันยังไม่ถึงฤดูที่เขาปลูกว่างั้นคนขายอะเนาะก็เลยเอาต้นกล้วยมาก็แล้วกันโอเค เพราะตอนนี้มันปลูกได้เอาอุปกรณ์ไปด้วยลูก
เอิมนี่เหรอ
เออ จอบเสียมอะไรก็เอาไปจอบเออที่ตักดิน เออ <laughs> อุปกรณ์พร้อมไป
แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละอุปกรณ์ <laughs> เดี๋ยวไปขุดหลุม แต่ว่าหลุมเนี่ยมันขุดไว้ตากดินไว้สักสองสามวันมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็ เอากล้วยไปลงได้เลย ตำแหน่งแห่งหนอยู่ตรงไหนคะตำแหน่งปลูกกล้วย ปลูกไว้ตรงไหนดีคะ อามีปลูกตรงไหนดีคะตรงนั้นไหมที่แม่ขุดหลุมไว้น่ะ ตรงนี้แหละเนาะอือหือ ขุดหลุมก่อนเนาะอันดับแรกเลย ขุดหลุมตักดินไว้อ่า จัดการค่ะหน้าที่ของคุณเอมี่ค่ะจะปลูกต้นกล้วย <laughs> หน้าที่ของเราอ่าขุดหลุมก็ขุดหลุม เรามองดูว่าเราจะปลูกต้นกล้วยตรงนี้เพราะว่า วิวมันได้เนาะเนี่ยต้นกล้วยใช่ไหมลูก วิวเขาจะสวยมากเลยนะต้นกล้วยน้อย ต้นกล้วยน้อยเขาก็มี มีหน่อน้อยด้วยนะเนี่ยหน่อน้อยน้อยออกมาแล้ว <laughs> เสร็จยังคะพร้อมยังคะนั่น
พร้อมแล้วแม่
พร้อมแล้ว
ว้าย ตั้งตรงกลาง
ตั้งตรงกลาง โอ้ มันเตี้ยไปนะลูกเนาะ มันเตี้ยไปต้องเอาดินใส่ไปอีกหน่อยก่อน เนาะเอาเอาดินใส่เอาดินใส่ตรง เอาดินใส่ในในหลุมไปบ้างเออ โอ้โหจะเสร็จไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่ลองตั้งดูก่อน โอเคมันลึกไปหน่อย อ่ะเดี๋ยวดินใส่ก่อนนะ ก่อนเนาะ ก็ลองตั้งดู แต่ว่ากันวะ นะ
Oui, ça va.
ก็เอาดิน นะ
Oui, ça va.
เออออกเดี๋ยวดินขึ้นมาอ้าวแล้วโกยดินใส่ โอ้ยใส่ไปแล้วนะ เรียบร้อยเลย ตีให้แน่นๆเออเอ้ยแน่นๆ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 ตีรอบเลยแน่นๆแน่นๆแน่นๆ ว้าละ เยี่ยมมากต้นกล้วยโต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  อู้ บ้านเอมี่มี
ต้นกล้วย
มีต้นกล้วยเลย คือมันเป็นเมืองหนาวเนาะ ค่ะปลูกต้นกล้วยของ บ้านเอมี่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันเป็นเมืองหนาวเราเคยปลูกปีที่แล้วเนาะแล้วมันก็เน่าตายไปเพราะว่ามันตายตอนหน้าร้อน เพราะว่าไม่ได้รดน้ำไงคะกลับไปใต้เอ้กลับไปประเทศไทยเนาะปีที่แล้ว อันนี้เราก็เลยไปหามาปลูกใหม่ คราวนี้เราไม่ปลูกในบ้านแล้วตอนแรกเราไว้ในบ้านมันไม่ตายค่ะอยู่ข้างนอกไม่ตายเราก็เลยมาปลูก ที่ข้างนอกบ้านไว้ ตรงนี้นะคะต้นกล้วยของ
เอมี่
อ่าฮะโอเคแล้วของแม่ด้วย <laughs> โอเคประมาณนี้แหละค่ะปลูกต้นกล้วย
ยูฮู
ยูฮูเราเดี๋ยวเรามาอัปเดตเนาะปีต่อไปว่าเขาจะรอดไหม หรือว่าเดือนหน้าเนี่ยจะอัปเดตให้ดูนะคะ ค่ะบานาเนียต้นกล้วย
บานาเน่
บานาเนีย
บานาเน่ต้นกล้วย
ต้นกล้วย <laughs> ค่ะตามนี้ค่ะ ตึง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 
อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจเอมี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ